อานักเสี่ยงโชคแห่ส่องเลขเด็ดงวดนี้จากอ่างน้ำมนต์ พ่อขุนช้าง ก็ลุ้นกันวันนี้แหละครับ ผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาว่าวัดอุทุม เป็นวัดอุทุมพรารามหรือวัดไผ่แขก เอ๊ะอ่านว่าพระรารามไหม วัดไผ่แขกตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นวัดยอดนิยมของนักเสี่ยงโชคที่พากันเดินทางมาเสาะแสวงหาเลขเด็ด พร้อมกระซิบข้างหูขอพร พ่อขุนช้างมหาเศรษฐี โดยเฉพาะก่อนหวยออกก็จะคับคั่งไปด้วยนักแสดงโชคโอ้นักแสวงโชค <laughs> นักแสวงโชคจำนวนมากทั้งนี้ประชาชน และนักเสี่ยงโชคจากจังหวัดต่างๆได้นำผ้าขาวเป็นผ้าขาวม้าเป็นเครื่องดื่ม มาถวายพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี พร้อมกับมีผู้ที่โชคดีรายหนึ่ง เอ๊ะวันนี้ทำไม อ่านผิดอ่านถูกมันจะถูกหวยหรือเปล่าไม่รู้ดิ พร้อมกับมีผู้ที่โชคดีรายหนึ่ง ได้นำพัดลมน้ำแดง และขนมมาถวายจากนั้นได้ส่องอ่างน้ำมนต์หน้าพ่อขุนช้าง ซึ่งน้ำตาเทียนปรากฏเป็นเลข เลขเก้าเลขห้าเลขหก ขณะที่สาวรายหนึ่งเดินทางมาจากจังหวัดอู่ทอง ได้ล้วงไหนำโชคเพื่อขอเลขเด็ดงวดประจำวันที่สิบหก คือวันนี้ ปรากฏว่าได้เลขหกห้า ส่วนสาวรายหนึ่งเดินทางมาจากอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี ได้เขย่าเซียมซียักษ์ปรากฏว่าได้เลขแปดเลขหกเลขแปด เตรียมนำไปซื้อลอตเตอรี่ ลุ้นงวดนี้ ผลได้สามตัวแปดหกแปดไหมพี่น้อง แปดหกแปด เตรียมนำไปซื้อลอตเตอรี่ ลุ้นโชคงวดนี้อย่างไรก็ตาม จากนั้นบรรดานักเสี่ยงโชคได้พากันเข้าคิวให้หลวงปู่ดุสิต สุจินโนผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไผ่แขก ลงฝ่ามือนะ ดวงดีมหาเศรษฐี โดยมีคนตาดีมองเห็นตัวเลขในดวงยันที่เขียนเป็นเลข สี่เจ็ดหนึ่ง ซึ่งถือเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะจ๊ะนะจ๊ะ เพราะว่า อ่านแค่สองข่าวนี้ก็ยาว เป็นหางว่าวไปแล้วพี่น้อง จักมันสิออกตัวใดครับพี่น้องบ่มีผู้ใดฮู้ดอก เออเดี๋ยวเพิ่นหมุนมากกสิมาถือเฮาล่ะครับท่านเฮาดวงดีซื้อตัวใดกะ มีสิทธิ์ เท่ากันล่ะครับพี่น้อง